วาดในจานนะ วาดรูปลาย วงกลมด้วย อ่ะ แล้วมีหน้าไหม มีอะไรอีก มีตา แล้วก็มีอะไรคะ มีปาก แล้วมีอะไรลูก มีอะไรอีกคะ
หมู
มีจมูก อ่ะ วาดอีก
หนอนด้วย
มีหนอนด้วย มีอะไรอีก
ขา
เออ
นังขาไม่ใช่กินเด็ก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 
นี่ค่ะ มีอะไรอีกคะ เก่งจังเลยเนี่ย เสร็จยัง
ที่สำคัญใช้น้ำ
อ่ะ ต่อไปใส่น้ำ เทเยอะๆเลย
เอชไปยัง
ออกไหมอะออกไหมเนี่ย อ้าว
ไม่ออก
ไม่ออกเลยอะ
มี
นี่ไงออกอยู่ รอก่อน รอก่อนนะ ถูหมดเลย ออกปะเอ้า ออกเหรอ ถูไหม
ไม่ ไม่ออก ไม่ออกเลย
ไม่ออกเลยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ออก